หากพูดถึงสถานที่ในประเทศไทยที่ต้องไปสัมผัสให้ได้สักครั้ง ในชีวิตหนึ่งในนั้นคงมีสังขบุรีอยู่ในลิสต์แน่นอน สังขบุรี เมืองสองวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ของวิถีชีวิตชาวไทยมอญสองฝั่งสะพานอุตมานุสรณ์ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายผู้คนเป็นมิตรและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์ ทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งไม่ว่าจะหน้าร้อนที่เราจะสามารถเห็นเมืองบาดาลและวัดจมน้ำได้สวย และชัดเจนที่สุด หรือหน้าฝนที่มีสายหมอกลอยมาให้เห็น และหน้าหนาวที่อากาศเย็นสบายจนไม่ต้องขึ้นเหนือ วันนี้จะพาไปชมสถานที่ในอดีตและปัจจุบัน สถานที่ชวนสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งสังขบุรี ประวัติ วัดวังวิเวการาม วัดวังวิเวการาม (เก่า) หรือวัดหลวงพ่ออุตตมะเป็นวัดที่หลวงพ่ออุตตมะ ร่วมกันกับชาวบ้านอพยพชาวกะเหรี่ยงและชาวมอญ และร่วมกันสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2496 ที่บ้านวังกะล่าง อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ใกล้กับชายแดนไทยพม่า ห่างจากอำเภอเมืองกาญจนบุรีไปราวๆ 220 กิโลเมตร โดยเริ่มแรกนั้น วัดจะมีแค่กุฏิศาลาและสำนักสงฆ์เพียงเท่านั้น ส่วนชื่อวัดหลวงพ่ออุตตมะก็เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันขึ้นมา เมื่อก่อนนั้นวัดวังวิเวการามจะตั้งอยู่บนเนินสูงที่เรียกว่า สามประสบเป็นจุดที่แม่น้ำสามสาย คือ แม่น้ำซองกาเลีย แม่น้ำบีคลี่และ แม่น้ำรันตี ไหลมารวมกันต่อมาในปีพุทธศักราช 2505 ได้รับอนุญาตจากกรมการศาสนาให้ใช้ชื่อว่าวัดวังวิเวการาม ในตอนนั้นก็ตั้งชื่อตามอำเภอเดิมคืออำเภอวังกัด สังขละบุรี แต่ต่อมาถูกรวมเป็นกิ่งอำเภอก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในปีพุทธศักราช 2508 นั่นเอง รวมถึงต่อมาได้มีการก่อสร้างเขื่อนเขาแหลมหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งน้ำในเขื่อนนั้นจะเข้าท่วมตัวอำเภอสังขละบุรีเก่า รวมทั้งวัดนี้ด้วย เลยได้ทำการย้ายวัดมาอยู่บนเนินเขาแทน ส่วนวัดเก่านี้ก็ได้จมอยู่ใต้น้ำมานานราว10 ปี เหลือเพียงซากปรักหักพังของวัดเท่านั้นค่ะ ไฮไลท์ของวัดวังวิเวการาม สำหรับการเที่ยวชมโบสถ์วัดวังวิเวการาม นั้น ถ้าอยากจะเดินเข้าไปชมความสวยงามแบบให้เห็นกับตา แนะนำเป็นช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมเพราะน้ำในแม่น้ำจะลดลงมาก จนสามารถเดินเข้าไปในโบสถ์ได้ แต่จะเห็นแค่ส่วนของกำแพงด้านนอกโบสถ์นะคะ ไม่มีส่วนหลังคาโบสถ์ให้เห็นอีกแล้ว แต่ภายในผนังโบสถ์ยังพอจะได้เห็นลวดลายศิลปะแบบมอญให้เห็นอยู่บ้าง เป็นลายของซุ้มองค์พระพุทธรูปที่จะอยู่ตามผนัง แต่ก็มีหลายส่วนที่หลุดหายไปบ้างแล้วค่ะ ส่วนช่องประตูหน้าต่างของวัดก็ยังเห็นร่องรอยกรอบของซุ้มประตูหน้าต่าง เป็นลวดลายปราสาทยอดแหลมบริเวณด้านนอกโบสถ์จะเห็นเศียรพระหัตถ์วางไว้ ภายในจะยังคงมีรูปถ่ายหลวงพ่ออุตตมะให้นักท่องเที่ยวได้สักการบูชา แต่ถ้าใครได้ไปในช่วงฤดูหนาวหรือหลังฤดูฝนไปแล้ว การชมวัดใต้น้ำจะทำได้เพียงแค่ล่องเรือไปในบริเวณใกล้ๆ กับโบสถ์เท่านั้นค่ะถ้าโชคดีก็อาจจะเห็นผนังโบสถ์บางส่วนโผล่พ้นน้ำ แต่ถ้าในฤดูน้ำมากก็อาจไม่เห็นเลยก็ได้ค่ะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางคนจัดเป็นทริปดำน้ำเพื่อดูโบสถ์ใต้น้ำก็มี นั่งเรือชมวัดเก่ากันแล้ว พาขึ้นฝั่งไปวัดวังวิเวการามใหม่ วัดวังวิเวการามหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า วัดหลวงพ่ออุตตมะสำหรับวัดวังวิเวการามที่สร้างขึ้นใหม่ เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนหลายชั่วชาติที่อาศัยอยู่ในอำเภอสังขละบุรี ทั้งชาวไทยชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยเชื้อสายมอญ มีสถานที่สำคัญอยู่หลายแห่ง ทั้งปราสาทเก้ายอด วิหารพระหินอ่อน และอุโบสถวัดวังวิเวการาม แต่อีกฝั่งหนึ่งของวัดยังมีสถานที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งคือ เจดีย์พุทธคยาจำลองสร้างจำลองแบบจากเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย หลวงพ่ออุตตมะเป็นผู้ริเริ่มสร้างตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2519 แล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2529 มีขนาดเล็กกว่าเจดีย์พุทธคยาองค์จริงที่อินเดีย ฐานเป็นทรงเหลี่ยมจัตุรัสด้านหน้าเจดีย์มีรูปปั้นสิงห์ที่เป็นศิลปะแบบมอญสองตัว ยืนเฝ้าบันไดทางขึ้นที่ทอดยาวพาขึ้นสู่ตัวเจดีย์ เชื่อว่าจะคอยปกป้องเจดีย์อยู่สองข้างบันไดทางเข้า บนยอดพระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่หลวงพ่ออุตตมะอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาเพื่อไว้ให้สักการบูชา อีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ปราสาทเก้ายอด ภายในเป็นที่ตั้งของโลงบรรจุสังขารของหลวงพ่ออุตตมะ มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ทางศิลปกรรมของชนชาติมอญ โดยฝีมือช่างจากทางเชียงใหม่ ตัวโลงเจาะช่องใส่กระจกให้มองเห็นภายในได้เรียกว่า ลายขุนแผนเปิดม่าน แต่เดิมมีความเชื่อว่า การทำปราสาทมอญเป็นการส่งวิญญาณให้ไปสถิตณสวงสวรรค์เห็นได้ว่าที่ปราสาทเก้ายอดแห่งนี้ มีผู้คนเข้ามากราบสรีระสังขารของหลวงพ่ออุตตมะไม่ขาดสาย แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ด้วยคุณานุประโยชน์ต่างๆ ที่ท่านได้สร้างเอาไว้ยังส่งผลให้ท่านเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเคารพบูชาของชาวบ้านและคนทั่วไปมาถึงปัจจุบัน สะพานมอญสังขละบุรี เริ่มต้นกันด้วยสถานที่ยอดฮิตและเป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายคน อย่างสะพานมอญหรือสะพานอุตตมานุสรณ์สะพานไม้ข้ามแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว 447 เมตร เป็นสะพานข้ามแม่น้ำซองกาเรีย สร้างโดยพระราชอุดมงคล หรือชาวบ้านแถวนี้เรียกกันว่าหลวงพ่ออุตตมะ กับชาวบ้านที่เป็นศิษยานุศิษย์และมีความศรัทธาได้ร่วมกันสร้างขึ้น เมื่อพุทธศักราช 2528 เพื่อเป็นทางเชื่อมระหว่างชุมชนชาวมอญกับชุมชนชาวกะเหรี่ยง ให้เดินทางไปมาระหว่างสองฝั่งแม่น้ำได้สะดวก สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปสามารถเดินเที่ยวชมสะพานจากฝั่งไหนก่อนก็ได้ แต่แนะนำให้มาไม่ช่วงเช้าไม่ก็เย็นๆเลยนะคะจะได้ไม่ร้อนแล้วก็จะได้รูปสวย แน่นอนในช่วงเช้าจะมีไกด์เด็กนักเรียนพาเดินชมสะพานพาเดินเล่นชวนคุย และก็เล่าประวัติความเป็นมาของสะพานให้ฟังจนเพลินเลยแหละค่ะ และมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งบนสะพานคงจะหนีไม่พ้นที่จะปะแป้งทานาคา เปลี่ยนหน้าไทยให้เป็นหน้ามอญเชื่อว่าสาวๆหลายคนต้องชอบแน่ เพราะมีให้เลือกหลายๆแบบเลย ที่สำคัญเขาบอกว่าแป้งทานาคาช่วยลดสิวทำให้หน้าเนียนใสอีกด้วยนะ ในส่วนของค่าปะแป้งป้าแก่ก็บอกว่าจะให้เท่าไหร่ก็ได้ถือเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเลยจ้า ส่วนถ้าใครอยากเก็บภาพ ไฮไลท์ของชาวมอญที่เทินโถข้าวบนหัวและก็แนะนำให้มาช่วงเช้านะคะ ป้าแกจะเดินอยู่แถวหัวสะพานถ่ายรูปเสร็จก็มีสินน้ำใจเล็กน้อย ตามแต่จะให้บอกเลยว่ารูปนี้ต้องมีลงโซเชียล อีกหนึ่งมนต์เน่ของสังขละบุรีอยู่ในช่วงเช้าของการตักบาตร สามารถใส่ได้ทั้งฝั่งไทยและมอญ เราแนะนำให้มาถึงบริเวณใส่บาตรประมาณ6 โมงเช้าและข้ามไปใส่ฝั่งมอญ หรือฝั่งเดียวกับวัดวังวิเวการามใหม่เพราะฝั่งนี้มีตลาดให้เดินซื้อของ และร้านอาหารเช้าพวกโจ๊กชากาแฟปาท่องโก๋ให้กินเป็นมื้อเช้าด้วย ในส่วนของชุดของสำหรับตักบาตรมีให้เลือกซื้ออยู่ตามทางเสนอขายชุดละ 99 บาท แถมชุดมอญให้เลือกใส่ฟรีทั้งของผู้หญิงผู้ชายเลย และถ้าหากใครอยากมาใส่บาตรบนสะพานมอญต้องมาในช่วงวันปีใหม่นะคะ เพราะเขาจะมีประเพณีปีใหม่มอญที่สามารถมาตักบาตรบนสะพานได้แค่เพียงปีละ1 ครั้งเท่านั้น การเดินทางไปวัดวังวิเวการามวัดใต้น้ำ แม้ว่าวัดวังวิเวการามจะเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวเพียงแห่งเดียว แต่ฤดูในการท่องเที่ยวกลับแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ในแต่ละฤดูก็ชมความงดงามได้ต่างกันไป ถ้าได้มาครบทุกฤดูคงจะสนุกมากเลยทีเดียว โดยราคาเช่าเรือไปวัดใต้น้ำนั้น จะคิดราคาประมาณ 300-600 บาท ใช้เวลาไปและกลับ 45 นาทีโดยประมาณ แนะนำให้แชร์กับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ นะคะจะได้ราคาถูกลงค่ะ ส่วนการเดินทางมายังอำเภอสังขบุรีนั้น จะผ่านอุทยานแห่งชาติเขาแหลม สะพานข้ามแม่น้ำรันตีโดยผ่านตัวอำเภอสังขบุรี แล้วข้ามสะพานซองกาเลียจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสะพานไม้ ไม่นานก็จะถึงสะพานมอญ จากนั้นก็สามารถติดต่อขอเช่าเรือได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา